อัดเลยนะทีนี้ขึ้น
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับทิพนา
ค่ะ ทิพย์นาคานะคะ
ครับ สวัสดีครับทิพนาคาและ FC ทุกคนนะครับ งวดนี้มาตามกันต่อครับ วันที่1พฤศจิกาเนาะ
ค่ะอาจารย์วันที่1พฤศจิกายนนะคะ2567นะคะเดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เดี๋ยว มาฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคครับ สำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่1พฤศจิกาคนที่เข้ามา ดู ผ่านช่องทิพนาคาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นช่องน้องใหม่นะครับ เซียนขาก็มี แนวทางมาฝากก็คือ1พฤศจิกา ก็เป็นเลขปู่สีเงินเหมือนเดิมครับแต่ช่องหลายช่องเขาก็เอาไปแล้ว ถือว่าช่องนี้ ก็เปิดตัวใหม่ก็จะเอาแนวทางของอาจารย์เซียนขาไปลงก็ ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ งวดประจำวันที่1นี้ตัวเลขที่ปู่มาเขียนให้ ปล่อยไปแล้วก็คือ608อันนี้คือชุดแรกนะทิพย์นาคา
ค่ะอาจารย์เนาะ608ใช่ไหมคะแล้ว608นี่ยังไงนะคะอาจารย์ฝันยังไงนะคะ
8นี่ฝันว่าปู่เขามาเขียนให้3คืนมีแต่
อืม
เลย 3แล้วก็
ค่ะ
เสี่ยงแล้วตัวนี้ ก็ ฝันว่าไปทอดแหทั้งคืนนั่นแหละแต่
อืมค่ะ
อย่าไปตีเป็นตัวเลข เพราะว่าเสี่ยงแล้วมันเป็น ในอยู่หลังจาก3คืนที่ปู่มาให้ก็ปล่อยทาง YouTube ไปแล้ว ช่องทิพนาคาก็จะเอาไปเผยแพร่วันนี้เนาะ
ค่ะก็คือหมายความว่า608ฝัน3คืน คือปู่มาบอกตัวเดียวกัน
ใช่ตัวเดียว
3 คืนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ตัวเดียวที่3คืนเลยนะ
ค่ะแล้วก็อาจารย์ก็เอาไปเสี่ยงใช่ไหมคะ
ครับไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้ทอดแหทั้งคืนเลยไม่
ได้ปลาเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ตีตัวเลขฝันว่า ไปทอดแหได้ปลานั่นแหละแต่ว่า หลังๆมาเนี่ยปู่เขามาเปลี่ยนตัวเลขก็คือ เมื่อวันที่24นะ
ค่ะ
เมื่อประมาณ5วันหรืออาทิตย์หนึ่งนี่แหละวันที่24
ค่ะอาจารย์
เปลี่ยนเป็น ปู่บอกว่าเลข608เขาเปลี่ยนแล้ว เขาเอาเลข ตัวใหม่มาใส่ผมก็เลยบอกว่า ถามปู่ว่าปู่เขาเปลี่ยนเป็นตัวไหนท่านก็เลยบอกว่า เขาเปลี่ยนเป็น597แต่ผมบอกเลยว่าถ้าปู่ให้อย่างนี้2ตัวถือว่าไม่เยอะครับ และเลขท่านให้ไว้608ก็อย่าลืมนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ท่าน
ค่ะ
เรา ก็ซื้อ ติดไว้มั่ง แต่ที่แน่หลังๆนี่ท่านมาให้เปลี่ยนตัวก็คือ597
อืมค่ะ ค่ะอาจารย์
599 เลขปู่สีเงินนี่ทุกคนต้องรู้ถ้าติดตามเนาะจะกลับหัวทันทีเลย
ค่ะ
จาก9เป็น6จาก6เป็น9นี่ประมาณนี้ แล้วก็เลข2ตัวนี่ท่านให้ไว้70และก็78เดี๋ยวผมจะเล่าความฝัน ในการผมเสียงเลข2ตัวให้ฟังนะครับฟังดีๆนะครับ
ค่ะ
เผื่อไปตีเป็นตัวเลขได้อีก1ตัวแต่ผมไม่บอกว่าตัวไหน ผมฝันว่าผมเสี่ยงเลข708 70และก็78ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ผม100บาท เพื่อไปกาคะแนนให้เขา และเบอร์ที่จะให้ผมไปกานั้นก็คือเบอร์70อันนี้เป็นความฝันนะครับ FC เขาให้ไปกาเบอร์70และเขาจ้างผม100บาท แล้วก็มันตรงกับเลขที่ปู่ให้ไว้ก็คือ70 78ใช่ไหมคุณทิพย์
ค่ะอาจารย์ค่ะใช่
คิดไปอีกทีหนึ่งก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณา ถ้าผมพูดไปมันจะเป็นตัวเลขเยอะ แล้วแต่
ค่ะ
ไปพิจารณาแต่เลขจริงๆของปู่งวดนี้มี ถือว่าเป็น เลขข้างบนนี่2หางข้างล่าง2หางก็ได้เนาะคุณทิพย์เนาะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
เพราะว่าเลขบนท่านให้ไว้ก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ608นี่คือตัวแรกที่ท่านเอาไว้ให้ ทิ้งไว้ให้นะครับตัวที่2ท่านมาเปลี่ยนวันที่24เป็น597ครับ
ค่ะ
แต่เลขล่างคือ70และก็78นี้ท่านไม่เปลี่ยนเลยครับตั้งแต่วันที่ให้จนถึง เดี๋ยวนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้การันตีตัวเลขนะครับ FC ว่ามันจะออกหรือไม่ออก แต่ก็ทุกครั้งที่ผมให้ไปผมก็บอกว่า พิจารณาก่อนลงทุน มันมีความเสี่ยงทุกครั้งนะครับ เพราะผมไม่ได้การันตีตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทาง เนาะคุณทิพย์เนาะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์เป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะใครชอบก็จัดนะคะ
ครับก็จัดขัดก็ผ่านถือว่าให้เป็นแนวทางผมไม่ได้การันตีตัวเลขว่ามันต้องออก มันอาจจะออกก็ได้หรือมันอาจจะไม่ออกทั้ง4ตัวนี้ก็ได้เนาะคุณทิพย์
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ทั้งบนทั้งล่างก็ได้เราไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ผมเลยบอกว่า ก่อนลงทุนพิจารณานะครับเงินในกระเป๋าของท่าน ถ้าซื้อแล้วถ้าไม่ถูกก็อย่าเป็นทุกข์ อย่าให้ตัวเองเป็นทุกข์ซื้อได้พอประมาณพอฟังถ้าถูกก็ถือว่าเป็นบุญของเรา ถ้าไม่ถูกว่ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์แล้วธูปค่ะอาจารย์ธูปเลขอะไรนะคะอาจารย์
เลขธูปผมจุด ตั้งแต่วันออกพรรษาที่ไหว้ปู่เลยผมยังไม่ได้จุดอีกนะเลขธูปมันเป็น898นะครับ FC
โอ้ค่ะเป็นเลขเปานะคะอาจารย์เนาะ
898ถ้าตัดเลขคือ98
ค่ะ
หรือ68นี้ก็ได้ถ้ากลับหัวเนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่มุมมอง
ค่ะ แต่เนาะค่ะ
ถ้าคนเล่นอยู่แล้วเขาจะมองออก ถ้าเราขยายความไปเยอะมันจะตัวเลขมันเยอะไง
ค่ะ
ให้ FC ฟังแล้วไปขยายความเองที่ปู่ให้มาหลักๆก็มีประมาณนี้เอา
อืมค่ะอาจารย์แล้วเลขทะเบียนรถอะไรนี่มีไหมคะอะไรนะคะเลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนี่ FC กับพระท่านมาไหว้ปู่ก็คือ3894
อืมค่ะอาจารย์
3894ทั้งสองคันเลยนะ
ค่ะแล้วทะเบียนตรงกันนะคะอาจารย์เนาะ
ผมก็ยังงงอยู่คันแรกมาคือ9438คันที่สองมาเป็น3894แต่มันสลับที่กันเฉยๆ
อืมเลขโอ้สลับที่กันเลขเหมือนกันเลยค่ะอาจารย์ทะเบียนตรงกันนะคะเนาะเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะคะเนาะ
ใช่ กัน แต่คนละจังหวัดนะอีกคันนึงเนี่ยอยู่เชียงใหม่อีกคันนึงอยู่
แต่ว่ามาวันเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ มาคนละวัน
มาคนละวันแต่ว่าทะเบียน
มาตอนเช้า อีก
อืมค่ะอาจารย์ค่ะมาคนละวันแต่ว่าทะเบียน ตรงกันเลยนะคะเพียงแต่สลับที่กันเท่านั้นเองนะคะเนาะ
ใช่ ครับอ้าวยังไงก็ ขอให้คุณทิพย์ย้ำตัวเลขให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะได้ค่ะถ้าอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวแอดจะขอ ทวนตัวเลขที่อาจารย์ ให้มานะคะตัวเลขที่อาจารย์ให้มานะคะคือปู่ให้มาก็คือ3 คืนติดกันเลยนะคะปู่มาให้608นะคะ3 คืนเลยนะคะเนาะแล้วก็
597ครับ
แล้วก็ ปู่มาให้อีกตัวหนึ่งก็คือ597ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนตัวเลขเป็น597นะคะแล้วก็2ตัว ปู่ให้มา70แล้วก็78นะคะอาจารย์เนาะ
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็ส่วน
ส่วนเลขธูป
อาจารย์เอา70กับ7อะไรนะคะอาจารย์เอาไปเสี่ยงใช่ไหมคะ
เสี่ยงไปเสี่ยงเขาให้กาเบอร์70นั่นแหละ
อาจารย์เอาไปเสี่ยงนะคะแล้วก็เขาให้ไปกาเหมือนกับไปเลือกตั้งอะไรนี่แหละค่ะให้เงินมา100 บาทแล้วให้ไปกา70ใช่ไหมคะอาจารย์เนาะ
ต้อง
แล้วก็มาตรงกับเลขที่อาจารย์นะคะมาตรงกับ70นะคะอาจารย์เนาะ
ที่ปู่ให้ไว้พอดีเลย 70
ค่ะตรงที่ปู่ให้ไว้นะคะแล้วก็ธูปก็จะเป็น898นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ทะเบียนรถนะคะตรงกันนะคะที่มาไหว้ปู่นะคะ ก็คือ3894นะคะแล้วก็อีกทะเบียนหนึ่งก็9438นะคะแค่สลับกันก็ตรงกันนะคะอาจารย์เนาะเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะคะ
ครับ ต้อง ครับถูก ต้อง ครับถูกต้อง
ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะตัวเลขของอาจารย์ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงให้อาจารย์ ไอ้นิดนึงนะคะสรุปท้ายนิดนึงนะคะอาจารย์
ครับโอเคครับจะสรุปให้ฟังนะครับท้ายคลิปก็ เลขทั้งหมดที่ให้ไปนี่มีอยู่ บนสองหางนะครับ ก็คือฟังดีๆนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือ 608 และก็597ครับอันนี้คือเป็นเลขบนนะครับตัดเล่นด้วยนะครับ FC ส่วนเลขล่างหรือจะเป็นบนก็ไม่รู้นะครับแต่ท่านให้ไว้คือ2ตัวก็มี70และก็78ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอให้ FC สมหวัง ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาวันที่1นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภออกพรรษาแล้วทำบุญกฐินแล้วก็ขอให้ทุกท่านปรารถนาที่ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้อยากมีโชคมีลาภก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาทุกคนครับโอเคครับหน้าหนาวนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะเนาะที่ มาเป็นสะพานบุญนะคะแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ของทิพย์นาคาทุกคนเลยนะคะแอดก็ขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคานะคะ โชคดีในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ แบ่งปันให้ทิพย์นาคานะคะขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับ
แอดกับอาจารย์นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ